อำเภอปายร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอปาย สภาวัฒนธรรมอำเภอปาย อปทในพื้นที่ ภาครัฐภาคเอกชน และภาคประชาสังคมอำเภอปาย โดยการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด Maehongson จัดงานฤดูหนาวอำเภอปาย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มนต์เมืองปาย ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณตลาดนัดวันพุธ ตำบลเวียงใต้ อำเภอปาย จังหวัด Maehongson เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น และเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของอำเภอปาย โดยมีพิธีเปิดในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับเกียรติจากนายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัด Maehongson เป็นประธานในพิธีเปิด นายอเนกปันทยม นายอำเภอปาย กล่าวต้อนรับ และนายประยูรปิมปา กำนันตำบลแม่ฮี ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอปาย กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน ภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆมากมาย เช่น การแข่งขันรำวงย้อนยุคของกลุ่มสตรีแต่ละตำบลในอำเภอปาย การประกวดร้องเพลงท้องถิ่นท้องที่อำเภอปาย การแสดงวงดนตรีลูกทุ่ง การเดินแบบการกุศล ผ้าไทยใส่ให้สนุก เสน่ห์ผ้าเสน่ห์ปาย การประกวด Miss Queen of ปายเวอร์ชั่นสอง การแข่งขันชกมวยไทยศึกอบจ Maehongson ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอปาย ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติร่วมงานเป็นจำนวนมาก
You're trying hard to keep me here.
อำเภอปายเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัด Maehongson การจัดงานฤดูหนาวจะทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตของชาวอำเภอปายได้เป็นอย่างดี โดยมีการประชาสัมพันธ์การจัดงานฤดูหนาวผ่านทางสื่อช่องทางต่างๆ ทั้งทางสื่อโซเชียล ทั้งสื่อออนไลน์ และสื่อออฟไลน์ เพื่อส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวของอำเภอปายให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น